สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Toyota C-HR 1.8 Hybrid High นะครับที่รถสีขาวมุกหลังคาแบ็คท็อปสวยๆกันเลยนะครับพี่รถได้ไปปี 2019 นะครับเลขไมล์เพียง 180,000 โลเท่านั้นนะครับพี่เลขไมล์อาจจะเยอะไปนิดนึงครับแต่ราคาดีมากครับราคาที่ 559,000 บาทเท่านั้นครับพี่ 559,000 บาทมาที่ออปชั่นด้านหน้ากันเลยนะครับพี่ ด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟ timing light ไฟตัดหมอกที่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์เตือนกันชนมีมาให้ 2 จุดนะครับพี่ นะครับ แบบสวยๆเลยมาที่ด้านข้างกันล้อได้เป็นล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เจ้าของเดิมเขาจัดทรงล้อมาให้เป็นเรียบร้อยแล้ว เสาอากาศครีบฉลามเราก็มีมาให้แล้วละครับสปอยเลอร์หลังใหญ่ๆเลย นะครับพี่ไฟเบรกดวงที่3มีมาเรียบร้อยแล้วครับพี่นี่ไฟเบรกสไตล์ C-HR นะครับพี่ใหญ่ๆกันเลยนะไฟทับทิมด้านล่างมีมาให้3จุดนะครับพี่เซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหลังมีมาให้4จุดกันเลย นะครับผมนะสวยๆกันเลยนะครับพี่มาดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับพี่ ออปชั่นภายในได้เป็นปุ่มควบคุม ข้างประตูก่อนเลยนะครับพี่ มาที่ ปุ่ม Engine Start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับพี่ cruise control ล็อกความเร็วนะครับพี่ควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยครับพี่รับสายวางสาย หน้าจอได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานเลยนะครับผม แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับพี่โหมดกันลื่นทันไหลมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในได้เป็นโทนสีดำตัดกับ สีน้ำตาลนะมีคอนโซลน้ำตาลเนาะนี่สวยๆเลยสีออกช็อกโกแลตเนาะ นะครับเบาะหนังสีดำนะครับสวยๆเลย นะครับ เจ้า Toyota C-HR ปี 2019 เลขไมล์ที่ 180,000 โล ราคาที่ 559,000 บาทนะครับพี่ 559,000 บาทเท่านั้นอยู่กับผมเซอร์แบ็คออโต้ครับ